สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอัดคลิปเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ
เย็นอยู่
บินเล่นนะครับ เซิร์ฟนี้มาใหม่ครับแจกของ ครับ
พี่อัดคลิปเหรอ
เออดิ ก็ไม่มีอะไรมากนะ
ลง YouTube อ่ะ
จุ่มตู้ตุ้ม
ลง YouTube เปล่า
ตู้มาเดินเล่นนะครับ
ลง YouTube หรือเปล่า
เออ
เย้อยากดู เขาจะได้ยินเสียงเราไหม
ได้ดิ
ขอเข้ากล้องด้วยคน
ไม่ให้
เข้ากล้องด้วยแล้ว
ไม่ให้
เข้ากล้องด้วย แล้วหนึ่ง
นะอยู่แบบเนี้ยกูไม่เข้าหรอกไอ้สัส
แน่หลุดด้วย อยู่ไหนวะ เข้าด้วย เฮ้ยเอาดีๆอ่ะดีๆเอ้าจะดูช่องพี่อ่ะพี่ปล่อยลง YouTube เลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยยังจะหนีอีก